มาเป็นชาวเกาะทั้งทีนะครับจะทำของหวานจะทำขนมก็ขอให้มีกลิ่นอายของความเป็นชาวเกาะเล็กน้อยละกันนะครับพลจะทำขนมปังมะพร้าวครับผมก็จะใช้น้ำตาลปี๊บนะครับจะใส่ลงไปในหม้อเลยนะฮะแล้วก็ตั้งไฟนะครับให้น้ำตาลค่อยๆละลายนะครับโดยเราจะใช้นี่นะครับอันนี้เป็นกะทิกล่องนะฮะสะดวกใช้ง่าย ลงไปเคี่ยวกับน้ำตาลนะครับให้น้ำตาลค่อยๆละลายครับ อ่าแล้วครับพอน้ำตาลของเรานะฮะเริ่มเหนียวขึ้นมาเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็พักให้เย็นลงครับหลังจากนั้นเราเอาเนยนะครับซึ่งเป็นเนยที่อยู่ที่อุณหภูมิห้องนะครับอันนี้เป็นเนยเค็มนะครับผมก็จะใส่ลงไปผสมกับเนี่ยฮะเจ้าน้ำตาลของเรานะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับก็จะใส่มะพร้าวลงไปฮะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาป้ายบนขนมปังของเราครับและแน่นอนนะครับว่าขนมปังเป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะครับขนมปังที่พลเลือกใช้นะครับทำจากแป้งสาลีไม่ขัดขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุดมไปด้วยแคลเซียมใยอาหารและก็เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีด้วยนะครับเราจะมาทาหน้ามะพร้าวของเราลงไปให้ทั่วๆครับเนี่ยนะครับง่ายๆครับเราก็ทาเนี่ยฮะ เปรียบเสมือนคล้ายๆหน้ากระฉีกเนี่ยนะครับลงบนขนมปังของเราไม่ต้องบางนะครับทาหนาๆได้เลยครับ อือหือได้ถึงแปดแผ่นทีเดียวนะครับผมอบที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาครับซึ่งใช้เวลาแค่ยี่สิบนาทีเองครับ ขณะที่ขนมปังเขาร้อนๆอยู่นะครับหน้าเขาอาจจะยังไม่เซ็ตตัวดีนะครับเราจะเอาเขาออกมาพักข้างนอกครับให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนครับเอาละครับเพิ่มความพิเศษสุดท้ายเลยให้กับขนมปังมะพร้าวของพลนะครับพลจะใส่นี่ครับอันนี้เป็น cinnamon sugar นะครับก็เป็นน้ำตาลที่มีผสมอบเชยซึ่งหลายๆ ครั้งเราต้องมาผสมเองแล้วเราก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะสัดส่วนเท่าไหร่ถึงอร่อยนะครับอันนี้ที่พลใช้เรียบร้อยเลยครับเป็นน้ำตาลคุณภาพดีผสมมากับอบเชยป่นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เรียกว่า Final Touch นะครับหรือว่ามาเพิ่มกลิ่นอายครั้งสุดท้ายให้กับขนมปังของเราที่เย็นลงแล้วนะครับนี่ครับโรยลงไปเลยครับผม เรียบๆง่ายๆนะครับแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นภาคใต้ของไทยเราอยู่ด้วยนะครับกับขนมปังหน้ามะพร้าวครับ